ก่อนเป็นหนี้ต้องรู้อะไรบ้าง ปัจจุบันนะคะ การขอสินเชื่อมีความสะดวกและรวดเร็วโดยเฉพาะสินเชื่อส่วนบุคคล และยิ่งมีการอนุมัติวงเงิน เป็นไปได้โดยง่าย ประกอบกับขั้นตอนการตรวจสอบไม่เคร่งครัดนัก ส่งผลให้โอกาสที่เราจะเกิดปัญหาในเรื่องของการใช้จ่ายเกินตัวค่อนข้างสูง หรือเรื่องของการเป็นหนี้บัตรเครดิต การเป็นหนี้ต่างๆนะคะ ก็ง่ายขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นจะทำให้เราเป็นหนี้หัวโตได้นะคะ เพราะฉะนั้นก่อนที่เราจะเป็นหนี้ต้องรู้อะไรบ้าง การให้สินเชื่อผ่านบัตรกดเงิน บัตรเครดิต ซึ่งเป็นการนำเงินมาอนาคตมาใช้ล่วงหน้านะคะ สำหรับถ้าผู้ใช้แยกไม่ออกอะไรคือสิ่งจำเป็น อะไรคือความต้องการ เปรียบเสมือนการขาดวินัยทางการเงินค่ะ ย่อมส่งผลกระทบในรูปแบบต่างๆที่จะตามมา ไม่ว่าจะเป็นการขาดสภาพคล่อง การกู้เงินในระบบและนอกระบบ การใช้สินเชื่อผิดประเภท เช่น การกู้หนี้ระยะสั้นเพื่อมาเคลียร์หนี้ระยะยาว และท้ายสุดก็เป็นดินพอกหางหมู เกิดเป็นหนี้สินล้นพ้นตัว ผลที่ตามมาก็คือการถูกฟ้องคดีแพ่ง ถ้ากู้ในระบบ หรือโดนทวงหนี้โหด ถ้ากู้นอกระบบ อย่างไรก็ตามหากเข้าใจกฎ เจ็ดสิบสอง จะไม่เลือกทำวิธีนี้ค่ะ กฎ เจ็ดสิบสอง สามารถใช้หาระยะเวลาว่าเงินที่กู้มาจะเพิ่มเป็น สอง เท่า ระยะเวลากี่ปี หรือถ้ารู้เวลาก็สามารถหาอัตราดอกเบี้ยได้เช่นเดียวกัน โดยเอา เจ็ดสิบสอง เป็นตัวตั้งหารด้วยอัตราดอกเบี้ยที่กู้มาต่อปี ก็จะได้ระยะเวลาที่เงินจะกลายเป็น สอง เท่า หรือเอาระยะเวลาที่กู้ต่อปีหารจะได้อัตราดอกเบี้ยที่กู้มา ก็จะได้อัตราดอกเบี้ยที่กู้มาต่อปีเช่นเดียวกัน นอกจากนี้ควรจะรู้ต้นทุนของสินเชื่อว่ามีกี่แบบ แต่ละแบบคิดอย่างไร จะได้วางแผนว่าควรจะกู้แบบไหนที่เหมาะสมกับสิ่งที่จำเป็น และต้องการและเกิดผลกระทบต่อผู้กู้น้อยที่สุด โดยต้นทุนของสินเชื่อ Cost of Credit มีวิธีการคำนวณดอกเบี้ย สาม วิธี หนึ่ง แบบลดต้นลดดอก เช่น การกู้บ้านจะมีเจ้าหนี้จะคิดอัตราดอกเบี้ยจากมูลหนี้ที่เหลืออยู่ ถึงจะเท่ากับดอกเบี้ยที่แท้จริง ตามเงื่อนไขที่กำหนดไว้ตั้งแต่ต้น สอง แบบหักดอกล่วงหน้า เช่น แชร์หักดอก หรือจำนองบ้าน จะโดนหักดอกเบี้ยล่วงหน้า ตัวอย่างกู้เงิน หนึ่งล้านบาท ถ้าคิดดอกเบี้ย สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อปี แต่หัก หนึ่ง เดือนล่วงหน้าจะได้เงินจริง เก้าแสน บาท ซึ่งดอกเบี้ยที่แท้จริงเท่ากับ สิบเอ็ดจุดหนึ่งเอ็ดเปอร์เซ็นต์ สาม แบบเงินต้นคงที่ หรือ flat rate เช่นการผ่อนรถหรือสินค้าเงินผ่อนหรือการกู้เงินเพื่อการบริโภค เจ้าหน้าที่จะบวกดอกเบี้ยที่ลูกหนี้ต้องชำระทั้งหมดเข้าไปในเงินต้น แล้วเฉลี่ยเป็นงวดๆตามจำนวนที่ลูกหนี้ต้องชำระ ยิ่งชำระนานดอกเบี้ยจะยิ่งแพงเนื่องจากเงินต้นไม่ลดลง ปกติดอกเบี้ยจะต้องลดลงตาม แต่ในความเป็นจริงวิธีนี้จะคิดจากเงินต้นที่กู้มาครั้งแรก ทำให้ดอกเบี้ยที่แท้จริงจะทำกับดอกเบี้ยในงวดแรกเท่านั้น ส่วนงวดต่อๆไปจะสูงกว่าดอกเบี้ยที่กำหนด ยิ่งการผ่อนรถมือสอง นอกจากจะต้องจ่ายดอกเบี้ยสูงขึ้น ยังมีภาษีมูลค่าเพิ่มอีก เจ็ดเเปอร์เซ็นต์ ทุกๆงวดที่มีการผ่อน ซึ่งผู้เช่าซื้อรถมือสองถือว่าเสียเปรียบทุกประเด็น การเป็นหนี้ไม่ใช่เรื่องแปลก แต่ก่อนที่ตัดสินใจก่อหนี้ ควรถามตัวเองก่อนว่าก่อหนี้เพื่ออะไร มีความจำเป็นมากน้อยแค่ไหน มีรายได้เพียงพอจ่ายหนี้คืนหรือไม่ เพื่อทำให้เป็นการเป็นหนี้ไม่กลับมาสร้างปัญหาให้ตัวเอง และหนี้นะคะก็คือในเรื่องของก่อนที่จะเป็นหนี้ต้องรู้อะไรบ้างค่ะ วันนี้นะคะ เอมีเรื่องของการเงินมาช่วยคุณนะคะ สำหรับใครที่เรื่องของเงินไม่ไหวแล้ว ไม่พอใช้แล้วนะคะ แล้วคุณยังมีรถอยู่นะคะ เอโคกับเงินติดล้อนะคะ ก็จะมีเรื่องของสินเชื่อเงินติดล้อนะคะ มีอยู่สองอย่างก็คือคนที่หนึ่งเลย คือคนที่เป็นเจ้าของรถไม่ติดไฟแนนซ์นะคะ อันนี้สามารถที่จะกู้มากู้ได้เลยค่ะ มากู้ดอกเบี้ยไม่แพงนะคะ ก็ทักเอเข้ามาได้เลย อันที่สองคนที่ยังเป็นหนี้ยังรถยังอยู่กับไฟแนนซ์นะคะ อันนี้มารีไฟแนนซ์ได้นะคะ เงื่อนไขของการรีไฟแนนซ์ก็คือคุณจะต้องผ่อนมาแล้วนะคะ ไม่ต่ำกว่าครึ่งหนึ่งนะคะ คุณก็สามารถที่จะมาทำสินเชื่อเงินติดล้อได้ค่ะ ฝากไว้นะคะ ใครที่อยากที่จะมีเงินมาหมุนสักก้อนหนึ่ง หรือเอามาแก้ปัญหาของคุณนะคะก็ทักเอเข้ามาได้เลยนะคะ เอจะให้คำแนะนำเกี่ยวกับเรื่องของการวางแผนทางการเงินด้วย เรื่องของก่อนที่คุณจะเป็นหนี้ คุณจำเป็นต้องใช้จริงๆไหม มาคุยกันนะคะ หรือถ้าไม่ไหวแล้วคุณจะต้องใช้เงินจำนวนนี้จริงๆ คุยกันแล้วเดี๋ยวเอให้ติดต่อนะคะ แล้วให้เจ้าหน้าที่ติดต่อเรื่องของสินเชื่อเงินติดล้อค่ะ รถของคุณมีมูลค่านะคะ เอามาใช้ก่อให้เกิดเป็นหนี้ที่ดีนะคะ อย่าให้เป็นหนี้ที่เสียค่ะ ก็มาคุยกันก่อนนะคะ ก่อนที่จะเป็นหนี้ค่ะ ฝากไว้นะคะ สำหรับช่องของโค้ชเอสอนการเงินนะคะ ก็จะเอาบทความดีๆ เรื่องของการเงิน เรื่องของ Mindset ของคนที่ประสบความสำเร็จนะคะ เอามาฝากกันไว้ในทุกๆวันค่ะ ช่องโค้ชเอสอนการเงิน การเงินง่ายถ้าคุณเข้าใจชีวิต โค้ชเอ Easy Money